Before we go ratios on that.
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอออกจากฟาร์มหนึ่งวันนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวทะเลกันค่ะ อยู่ในรถแล้วนะคะ ตอนนี้ นะคะ อันนี้คือเป็นถนนริมทะเลนะโอ้โห รถก็ขยับมา ลายตา ท้องฟ้าสวยมากค่ะ ดูว่าเราจะไปไหนกันวันนี้ โชเฟอร์ขับเร็วมาก ซิ่งมาก โชเฟอร์ So how far we have to keep going?
10 Ks.
A lot of people camping.
Mm.
เดี๋ยว hang on. แต่จะมีคนมาแคมป์ตรงนั้นด้านนู้นที่มันจะเป็นทะเลนะคะ ขอโทษอาจจะลายตานิดนึง อ๋อ It's we don't see when they do camping.
Before.
If you have some place for camping again?
Maybe.
สวัสดีค่ะทุกคนถึงแล้วนะคะ เราจะพาไปดูอะไรวันนี้ ดูทะเลแล้ว มีอะไรให้ดูบางอย่างให้ดูค่ะ เดี๋ยวนะคะ <coughs> ออกจากฟาร์มสักวันนะคะ มาดูทะเลที่นี่มันจะสวยขนาดไหน สู้ทะเลที่เมืองไทยได้ไหม ท้องฟ้าวันนี้สวยมากค่ะ อากาศก็ไม่ร้อนมากไม่เย็นมาก ดูต้นอะไรนี่ เอาติดค่ะติดคุณผู้ชม ไปไม่ไหว ปีนเขาไม่ไหว โอ้สวยมาก ว้าว ทะเลสวยมากค่ะ ดูค่ะ Oh my god. ทะเลสวยจริงๆ เดี๋ยว ขอโทษนะคะ มือสั่น โอ้ดูสีน้ำทะเลค่ะ โอ้ ดูสีน้ำทะเลก่อน อากาศดีมาก แต่ทางลงไม่ค่อยโอเคนะคะ เพราะว่าเรามาทางลัด มันมีที่ที่ไปง่ายๆ แต่ว่ามันไม่มีที่จอดรถอะค่ะทุกคนก็เลยต้องเลียบเลาะป่าแบบนี้ อ๋อ วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ ไม่หาที่จอดรถไม่มี ก็เลยต้องจอดข้างๆป่าเนาะ ว้าว Where? How we go?
Come on.
Yep. ใช่ตรงนู้น ร้อนค่ะ อันนี้ร้อน ได้ยินเสียงคลื่นไหมทุกคน โอ้ ทะเลสีสวยมาก แต่ลมแรง โอ้ ถึงแล้ว ดูค่ะทุกคน สวยมาก โอ้ ดูค่ะ ที่เรามานะคะ นั่นคือทางที่เรามา ขอโทษนะคะ ลมแรง ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินไหม สวยมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ นี่คือ Golden Beach นะคะ บางคนก็เรียก 90 Mile Beach มันสวยมาก เราจะลงไปทะเลกันแล้วนะคะ อ๋อ สวยมาก ชอบสีมากเลยค่ะ สีสวยแต่ว่าลมก็แรงเหมือนกันนะคะ ลมแรงมากๆ ไปทางไหนอะ เดี๋ยวนะคะ หาทางลงไม่เจอ ยังไง ถึงแล้ว สวย สวยไหมคะคุณผู้ชมค่ะ ทุกคนค่ะ ดูคลื่น Oh my god.
ดูค่ะ ดู ทรายเป็นสีทอง อยู่ตรงนู้นค่ะ ลมแรงมากเลยค่ะ มีใครอยากมาเที่ยวทะเลด้วยไหม นี่แค่10 นาทีค่ะ10 นาทีจากที่บ้านนะคะ ที่ฟาร์ม มา เราจะเจอตรงนี้แล้ว คนมุงดูอะไรกันนะคะ เดี๋ยวไปหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนมุงอะไร ไปกันค่ะ เห็นไหมคะตรงนู้น คนเยอะมาก คุณคะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่คนมุงกันแล้วนะคะ พอจะทราบแล้วค่ะว่าคนมุงอะไร ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหม ลมแรงมากๆเลยค่ะ ทุกคนคะ มันปลาวาฬค่ะ ปลาวาฬ ตายนะคะ ปลาวาฬเกยตื้นตายตัวใหญ่มากค่ะ นู่นตลอดทางฝั่งนั้นค่ะ ดูค่ะ จริงนะคะไม่ใช่ รูปความหรืออะไร ดู น่าสงสารมากอะทุกคน เนี่ยค่ะ น้องๆน่าสงสารมากๆเลยตัวใหญ่มากค่ะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับน้องนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่มากอะ น่าจะน้ำหนักหลายตันเลยล่ะค่ะ สงสาร ค่ะ ตัวใหญ่มากๆ ไม่เคยเห็นเลยนะคะ ตามตัวน้องมีรูด้วย ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้โดนอะไรนะคะ สงสารน้องมากเลยอะ เป็นคลิปที่สวยแต่ว่าเศร้านะคะ คลิปนี้ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ